ประวัติหลวงปู่นวล อัคคธัมโม วัดศรีสุทธาวาสหรือวัดหนองจอก อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร หลวงปู่นวล อัคคธัมโม พระผู้มีอายุวัฒนมงคล ได้รับสมญานามว่า เทพเจ้าแห่งท้องทุ่ง ปัจจุบันมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้ขอพรหลวงปู่นวล อัคคธัมโมเป็นจำนวนมาก ซึ่งหลายคนเชื่อว่า หลวงปู่นวล อัคคธัมโม ท่านบำเพ็ญบารมีมามาก เป็นผู้มีบุญญาบารมีมาเกิด จะเห็นได้จากผิวพรรณวรรณะหน้าตาอากัปปฏิกิริยา ที่มีลักษณะเสมือนผู้มีบุญบารมีธรรมมาก เป็นที่น่าเลื่อมใสศรัทธา หากใครไปพบท่าน จะรู้สึกได้ว่า หลวงปู่มีใบหน้าประดุจผุดผ่อง ไม่เหมือนกับคนที่มีอายุ 90 ปีเลย หลายคนยังคิดว่าท่านอายุเพียงแค่ประมาณ 70 กว่าๆเท่านั้น ท่านมีจมูกยาว ใบหูยาว นิ้วเท้านิ้วมือยาว ใบหน้ายาว ผิวพรรณผุดผ่อง หากมองท่านแล้ว เหมือนมีออร่าในตาสีดำเป็นประกาย และแหลมคม หากท่านใดได้มากราบไหว้สักการะ แค่พบท่านจะเกิดความศรัทธาปลื้มปิติขึ้นมาทันที ชาวบ้านจึงเชื่อกันว่า หากได้มาทำบุญเสริมบารมี กับพระที่มีบุญบารมีมากแบบนี้ จะได้อานิสงส์ผลบุญมากตามไปด้วย ประวัติของหลวงปู่นวล อัคคธัมโม หรือพระครูพิเศษสุทธิคุณ เกิดเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2470 ตรงกับแรม 7 ค่ำ เดือน 11 ปีเถาะ ณ บ้านลาด ตำบลหนองเต่า อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ชื่อเดิมของท่าน ชื่อนวล สกุลกำเลิศทอง มารดาชื่อแม่น้อย กำเลิศทอง บิดาชื่อพ่อลอด กำเลิศทอง มีพี่น้อง 6 คน ท่านเป็นคนที่ 3 ส่วนคนที่ 4 คือหลวงปู่สวนปัญญาปสุโต วัดวังไสภูล อดีตเจ้าคณะอำเภอวังไสภูล ในชีวิตวัยเด็กนั้น หลวงปู่นวล อัคคธัมโม เจ็บป่วยออดๆแอดๆมาโดยตลอด มารดาท่านเล่าว่า ท่านเป็นโรคร้องไห้กลั้นหน้าดำหน้าแดง เหมือนใจจะขาด รักษาอย่างไรก็ไม่หาย บิดามารดาของท่านจึงได้นำไปฝากเป็นบุตรบุญธรรมกับหลวงพ่อเอฟ หรือพระครูพรหมธรรมาจารย์แห่งวัดบ้านลาดจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังของอำเภอบ้านหมี่ในอดีต ที่ผู้คนแถวนั้น ได้ให้ความเคารพนับถือมาก โดยหลวงปู่นวลอัคคธัมโม ได้พักอาศัยและศึกษาเล่าเรียนอยู่ณวัดบ้านลาดกับหลวงพ่อเอฟ จนท่านได้บวชเป็นสามเณร ศึกษาเล่าเรียนทางโลกและทางธรรม จนจบชั้นป.4 ที่โรงเรียนบ้านลาด ในช่วงเวลาประมาณ ปีพุทธศักราช 2480 ประเทศไทย อยู่ในภาวะสงครามมหาเอเชียบูรพา ท่านจอมพลป.พิบูลสงคราม จึงมีนโยบายทางลับในการเกณฑ์แรงงานคนเพื่อตัดถนนสายตะพานหินเพชรบูรณ์ เพื่อใช้เป็นเส้นทางหลักในการขนย้ายยุทโธปกรณ์กำลังพลและสิ่งต่างๆระหว่างสถานีรถไฟตะพานหิน เพื่อเดินทางไปยังเมืองเพชรบูรณ์สนับสนุนในการสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่ของประเทศไทย คือนครบาลเพชรบูรณ์ เพื่อรักษาความมั่นคงของประเทศชาติไว้ หลายครอบครัวในพื้นที่หลายจังหวัด จึงถูก เกณฑ์มาใช้แรงงานในการตัดถนนสายดังกล่าวนี้ ครอบครัวของหลวงปู่นวลอัคคธัมโม ก็ได้ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดพิจิตรเพื่อเป็นแรงงานในการสร้างถนน สามเณรนวลขณะนั้น ได้ย้ายมาอยู่ที่วัดศรีสุทธาวาส หรือเรียกกันว่าวัดหนองจอก ตำบลท้ายทุ่ง อำเภอตะพานหิน ซึ่งปัจจุบันเป็นเขตปกครองในอำเภอทับคล้อ ในขณะที่ยังเป็นสามเณร จึงได้มีโอกาสฝากตัวเป็นศิษย์ของท่านเจ้าคุณพระเทพยานเวที หรือท่านเจ้าคุณบุญมาสังเขป อดีตเจ้าวาดวัดมงคลทับคล้อพระอารามหลวง เป็นพระเถราจารย์ชั้นผู้ใหญ่ ที่เป็นทั้งพระนักพัฒนาและเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดพิจิตรอีกรูปหนึ่ง ซึ่งท่านเจ้าคุณบุญมาสังเขปนั้น ท่านเป็นผู้สืบสายวิชาหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ต่อจากหลวงพ่อพิษวัดขมัง เกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดพิจิตร เมื่อปีพุทธศักราช 2492 หลวงปู่นวลอัคคธัมโม ได้บวชครั้งแรกโดยมีพระครูพิบูลศรีลคุณวัดตะพานหินเป็นพระอุปัชฌาย์ณอุโบสถวัดตะพานหินอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร และได้กลับไปอยู่ที่วัดศรีสุทธาวาสหรือวัดหนองจอก ภายหลังได้ลาสิกขาออกมาเพื่อดูแลบิดามารดา เมื่อปีพุทธศักราช 2519 หลวงปู่นวล อัคคธัมโม ได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสอีกครั้ง โดยมีท่านเจ้าคุณพระเทพวิมลเมธี หรือท่านเจ้าคุณประเสริฐ เป็นพระอุปัชฌาย์ มีพระประหลัดบุญมีฐานะจาโร เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์เชื่อม ปัญญาสาโร เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ณ อุโบสถวัดพระพุทธบาทเขาทราย อำเภอตะพานหิน ซึ่งปัจจุบันอยู่ในเขตการปกครองของอำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร ท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดศรีสุทธาวาส หรือวัดหนองจอก และเรียนทางธรรม จนจบนักธรรมชั้นเอก ต่อมาได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองจอกมาจนถึงปัจจุบัน หลวงปู่นวล อัคคธัมโม ท่านชอบการสวดมนต์ ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอยู่อย่างสม่ำเสมอ ชาวบ้านในละแวกนั้น รวมไปถึงพระภิกษุต่างๆ รับรู้รับทราบกันเป็นอย่างดี จึงให้ความเคารพนับถือกันอย่างมาก เนื่องด้วยท่านไม่เคยมีประวัติเสียหาย ประพฤติดีประพฤติชอบมาโดยตลอด และบ่อยครั้ง ชาวบ้านจะล่ำลือกันถึงเรื่องราวอภินิหารต่างๆ เช่น หลวงปู่นวลแหวกเมฆ ห้ามฟ้าห้ามฝนได้ บางคนก็บอกว่าท่านรู้วาระจิต รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า เรื่องราวต่างๆอีกมากมายในพื้นที่ที่เล่าต่อๆกันปากต่อปาก และเชื่อกันอย่างสนิทใจว่า หลวงปู่นวล อัคคธัมโม เป็นพระที่ไม่ธรรมดา ที่เป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้าน ในส่วนของการศึกษาวิชาต่างๆ จากพระเถราจารย์ในอดีตนั้น นอกจากท่านจะเป็นลูกศิษย์ของพระครูพรหมธรรมาจารย์ หรือหลวงพ่อเอฟวัดบ้านลาด และท่านเจ้าคุณบุญมาสังเขป เมื่อครั้งยังเป็นฆราวาสจนถึงบวชครั้งที่สอง หลวงปู่นวล อัคคธัมโม ได้มีโอกาสไปกราบขอพึ่งบารมีฝากตัวเป็นศิษย์พระเกจิอาจารย์ชื่อดังในย่านภาคเหนือตอนล่างหลายท่าน ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเขียนเทพเจ้าวาจาสิทธิ์ที่เป็นที่เลื่องลือเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง แห่งวัดสำนักขุนเณร อำเภอบางมูนาค จังหวัดพิจิตร ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดหนองจอก หลวงพ่อเขียนได้ให้ปริศนาธรรมและคำสอนต่างๆ กลับมาให้หลวงปู่นวล อัคคธัมโม ได้ถือปฏิบัติ หลวงปู่นวลจึงได้หมั่นปฏิบัติภาวนา ฝึกจิตจนแตกฉาน และได้ไปมาหาสู่กับหลวงพ่อเขียนอยู่บ่อยครั้ง ท่านยังเคยไปกราบขอพึ่งบารมีหลวงพ่อทบวัดพระพุทธบาทชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านได้นำหลักธรรมคำสอนวิชาคาถาทำน้ำมนต์ มาใช้สงเคราะห์ญาติโยมจนถึงปัจจุบัน หลวงปู่นวลอัคคธัมโม ท่านเป็นหลานแท้ๆของหลวงพ่อพระครูคัมภีร์วัดหนองตะโก ตำบลจันเสน อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งท่านเป็นเกจิอาจารย์ ที่มีชื่อเสียงของย่านจันเสน เชี่ยวชาญทางเวทพุทธาคม ทางเมตตามหานิยม ด้านคงกระพัน และการตัดเหล็กไหล ซึ่งหลวงปู่นวลอัคคธัมโม เป็นลูกศิษย์ที่ไปมาหาสู่กันอย่างสม่ำเสมอ สมัยเป็นสามเณร ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ศรีนวลจันทโชโต เจ้าวาดวัดนวลศรีสิทธาราม พระเกจิอาจารย์ชื่อดังในอดีตของอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตร ท่านยังเป็นสหธรรมิก กับพระเกจิเถราจารย์ชื่อดังอีกหลายรูป เช่น หลวงพ่อพันธ์ หรือพระครูวินัยสารคุณ วัดศรีพรหมประสิทธิ์ หรือวัดหนองจิก ซึ่งหลวงพ่อพันธ์ ได้เคยบอกกับลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดไว้ว่า หากวันหนึ่งวันใดที่ไม่อยู่แล้ว ให้ไปกราบขอพึ่งบารมีหลวงปู่นวลวัดหนองจอก ซึ่งพลังจิตที่ไม่ด้อยไปกว่าใคร เรื่องนี้คนแถวนั้นทราบกันเป็นอย่างดี หลวงปู่นวลอัคคธัมโม ท่านยังเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อวันแห่งวัดคลองคูน เกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองชาละวัน อีกรูปหนึ่ง ที่ได้ละสังขารไปเมื่อไม่นานมานี้ โดยมีเรื่องเล่ากันว่า มีผู้นำวัตถุมงคลที่หลวงปู่นวลอัคคธัมโม ได้อธิษฐานจิตแล้ว นำไปให้หลวงพ่อวันอธิษฐานจิตซ้ำอีกครั้ง หลวงพ่อวันถึงกับเอ่ยปากว่า วัตถุมงคลนั้นมีพลังในตัวอยู่แล้ว นอกจากนี้ ท่านยังเป็นสหธรรมิกและสนิทสนม กับหลวงพ่อจรัญ หรือพระครูพิมลศรีราจารย์แห่งวัดน้ำเคือง ลูกศิษย์สายตรงหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลวงปู่นวลอัคคธัมโม ท่านมีความเคารพในธรรมะและปฏิปทา ของหลวงปู่ดูพรหมปัญโย วัดสแกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่หลายคนเชื่อว่า เป็นพระโพธิสัตว์ ที่สั่งสมบำเพ็ญบารมียิ่งใหญ่ ปรารถนาพุทธภูมิ หลวงปู่นวล ท่านได้หมั่นสวดมนต์ภาวนา ถือวัดปฏิบัติอย่างเคร่งครัด และสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิอย่างสม่ำเสมอ ประกอบกับปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน จนได้สัมผัสพลังจิตผ่านการปฏิบัติ สื่อกระแสจิตต่อหลวงปู่ดู จึงให้ความเคารพนับถือหลวงปู่ดูพรหมปัญโยเป็นอย่างยิ่ง แม้จะไม่เคยพบเลยก็ตาม ปัจจุบันบริเวณโต๊ะหมู่บูชา นอกจากองค์พระพุทธรูปแล้ว จะเห็นรูปถ่ายของหลวงปู่ดู ตั้งไว้เสมอเหมือนครูบาอาจารย์ ที่ท่านเคารพนับถือมาก ศิษย์ผู้ใกล้ชิดหลวงปู่เล่าว่า เคยมีผู้ที่สามารถสัมผัสพลังจิต กล่าวขานกันว่า หลวงปู่นวลอัคคธัมโม ท่านมีพลังจิตที่สูงและแก่กล้ามาก เกิดจากการถือวัดปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ถือปฏิบัติกรรมฐานอยู่เป็นนิจ จนพลังจิตสูง เชื่อกันว่า เพียงแค่อธิษฐานให้วัตถุมงคล ในสิ่งใดสิ่งนั้นก็จะมีพลังอำนาจ แม้ไม่ต้องปลุกเสกด้วยคาถาอาคม ชาวบ้านลูกศิษย์ลูกหา จึงเชื่อกันว่า หลวงปู่นวล อัคคธัมโม ถ้าหากได้เจิมกระหม่อมเขียนหน้าผาก ก็จะเป็นการเสริมพลังความเป็นสิริมงคล และเสริมเรื่องความเป็นมหาเมตตาชั้นสูง ปัจจุบันในแต่ละวัน จึงมีผู้คนหลั่งไหลกันเข้าไปกราบไหว้ขอพร ให้หลวงปู่เจิมหน้าผากกันเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ ในทุกๆวันเสาร์ จะมีการอาบน้ำมนต์มหาเถรตำแย ซึ่งเป็นตำราอาบน้ำมนต์ที่มีมาตั้งแต่โบราณ หลวงปู่ท่านได้ทำน้ำมนต์ธรณีสาร และน้ำมนต์มหาเถรตำแย เพื่ออาบ และลดให้กับลูกศิษย์ลูกหา ที่เข้าไปกราบขอพร ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย แก้คุณไสยคุณคน ขับไล่เสนียดจันไร แก้โรคภัยไข้เจ็บไม่ให้มากล้ำกลายในชีวิต เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ซึ่งหลายคนเชื่อกันว่า พลังน้ำมนต์ของหลวงปู่นวลอัคคธัมโมนั้น เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังวิเศษ หลายคนเกิดประสบการณ์ที่ยากเกินจะอธิบาย นำไปอาบ นำไปกินแล้ว ประสบพบเจอแต่ความเป็นสิริมงคล บางคนก็นำไปประพรมที่บ้านเรือนร้านค้า แล้วเกิดสิริมงคลต่อสถานที่นั้นๆนอกจากนี้ ท่านยังได้ทำวัตถุมงคล เพื่อเสริมสิริมงคลในด้านเมตตามหานิยมค้าขาย ซึ่งมีผู้คนหลั่งไหลเข้าไปกราบไหว้ขอบูชาเป็นจำนวนมาก เช่น สีผึ้งนวลจันทร์ ที่หลวงปู่นวล อัคคธัมโม จัดสร้าง และอธิษฐานปลุกเสกเดียว ในคืนจันทร์เพ็ญเต็มดวง ตามตำราโบราณ มีผู้นำไปใช้บูชา แล้วเกิดผลขายของก็ขายดิบขายดีอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน น้ำเต้าดูดทรัพย์ รับโชคโภคทรัพย์ เป็นน้ำเต้าแห้งแท้ที่ลงอักขระโดยรอบ มีคนนำไปบูชาแล้วเกิดผลค้าขายร่ำรวย มีโชคมีลาภอย่างรวดเร็ว หลายต่อหลายคน มีชาวบ้านข้างวัด นำวัตถุมงคลเหรียญรุ่นแรก ที่ท่านได้แจกให้ลูกศิษย์ลูกหา มีคนนำไปลองยิงปืน ก็เกิดอัศจรรย์ปืนยิงไม่ออก และมีวัตถุมงคลอีกหลายอย่างในปัจจุบัน ที่ได้จัดทำขึ้นเพื่อให้หลวงปู่ได้ปลุกเสกอธิษฐานจิต และได้ให้ผู้คนนำไปบูชาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เพื่อขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิต ทำมาหากิน อีกหลายอย่าง เชื่อถืออย่างสนิทใจว่า หลวงปู่นวล อัคคธัมโม ท่านเป็นผู้ที่สามารถบันดาลประทานในสิ่งที่หวังได้ ทั้งหมดทั้งมวล เรื่องราวประสบการณ์มากมายหลายเรื่องเหล่านี้ จึงทำให้ชาวบ้านแถบนั้น ผู้คนที่ได้มีโอกาสเข้าไปกราบไหว้ขอพร เกิดความเคารพรักและศรัทธาในตัวหลวงปู่นวล อัคคธัมโมเป็นจำนวนมาก ที่สามารถขจัดปัดเป่าความทุกข์ร้อน และสามารถดลบันดาลความสิริมงคล สมหวังในหลายๆเรื่องราว เปรียบประดุจสมญานามตามวลีที่ว่า เทพเจ้าแห่งท้องทุ่ง ซึ่งหมายถึงเทพเจ้า ที่บันดาลความสุขสมหวัง อยู่ในวัดหนองจอกตั้งอยู่ในท้องทุ่งนาอันห่างไกล เรียบเรียง โดยชมรมศิษย์หลวงปู่นวลวัดหนองจอก